พี่ตุ๊กทำ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน วันนี้วันอะไรวะ วันเสาร์ใช่ไหม
สาว
เออ วันเสาร์เราจะไปซื้อข้าวกันนะคะ ซื้อข้าวที่เฟิร์สใช่ไหมแมว
จ้า ป้าตุ๊กกับยายแมวอ๋อป้าตุ๊ก <laughs> ป้าแมวยายตุ๊กนะคะสวัสดีค่ะ
ยายตุ๊ก ยายตุ๊ก channel ค่ะ กับป้าแมวใช่ไหม
จ้า คู่หูคู่ซี
<laughs> วันนี้จะไปซื้อข้าวกันค่ะ อ๋อ สวยจังเลยแมว
จ้า
วันนี้เหลืองสวยมาก
จ้า มีสีแดงสีทอง
สีสวยใช่มีทุกสีเลยเนาะ
จ้า สีเขียวมันยังไม่เปลี่ยนสีเดี๋ยวหน่อยก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
เดี๋ยว เปลี่ยนสีหมดแล้วสีน้ำตาลหรือว่าสีทองหมดไปแล้ว
ก็ร่วงทีนี้ก็ร่วง
ก็จะไม่มีใบเลยเนาะ
ก็ร่วงลงหมด
ไม่มีใบเลย มันจะเห็นเราไหมเนี่ย เราถ่ายเรายังเกรงใจคนอื่น สีสวย จะซื้อข้าวอะไรวันนี้
ข้าวหอมมะลิ
เออ ข้าวหอมมะลิเนาะ ข้าวหอมมะลินี่หอมมันนิ่มไง
จ้า อร่อยจ้า
ใช่ ข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษเขาจะเขียนว่าอย่างนั้น
จ้า พี่ฮอต
ตรงนี้ไง
ยูทูบเบอร์ไทยแลนด์เช้ามา ฮัลโหล
เนี่ย คนขับรถจะไปบอกดู เดี๋ยวมันจะขับรถ <laughs> ขับรถตาฮอสขับรถอย่างเดียว
อืม อืม
เนี่ย รถจะมาติดอยู่ตรงนั้น ข้าวหอมมะลิเอาข้าวเหนียวไหม
พี่ตุ๊กก็เอา
ข้าวเหนียว1กระสอบ ข้าวหอมมะลิ1กระสอบ
จ้า
100กว่าออย
จ้ากระสอบละ50เนาะ
100กว่ายูโร เงินขึ้นนะ
ขึ้นบาทละ39เหรอ
39 38
ขึ้นเยอะเมื่อก่อน33ใช่ไหม
ใช่ 37
37
พี่บินไปเมืองไทยมันก็ขึ้นมาเกือบเกือบ39
จ้า
เกือบเกือบ39
ใครมีเงินส่งไป
อยากให้มันขึ้น50เหมือนเดิมเนาะ
เคยขึ้นมาแล้วเนาะอู้เขารวยกันตอนที่50นั่นแหละ
เออก็นั่นน่ะสิ ใช่ 50 1ยูโรถึง52นะพี่แลกเที่ยวก่อน
จ้า
50 51ถึง52
จ้า
ถ้าขึ้นอย่างนั้นก็โอเคเลยเนาะ
คนไทยรวยถ้าขึ้น50
ใช่ เราต้องรีบเอาเงินเราไป ต้องถือไปเอง ถือไปเองใช่ไหม
จ้า
ส่วนมากพี่ถือไปเองพี่โอนไปเดี๋ยวพี่โอนไปพี่โอนไปที นี่ไง กี่นาทีแล้วเนาะ โอ้ย โยกไปโยกมาเลี้ยว แถวบ้านไอ้เควิน
ใช่
นี่สวยเนาะแมวเนาะอันนั้นโบสถ์ แถวบ้านเควิน
จ้า
อ้าววันนี้เขาไม่ไปหาพ่อแม่เขาเหรอ
ไปหมดแล้ว
วันอาทิตย์ตรงนี้ไม่มีตลาดนัดใช่ไหม
มีครั้งหนึ่งมั้ง
ตอนที่พี่มาใช่ป่ะ
มีถ้ามีมันจะมีป้ายเหลือง
Flohmarkt Flohmarkt nicht นะ โอปี Sonntag
ๆถ้ามีจะมีป้ายเหลืองๆติดตรงตามเสาไม่มีเนาะ
มันจะมี โฆษณา
อืม
มันจะมีโฆษณาก่อนใช่ไหม
ใช่ ตามเสา
มีโฆษณา
ไม่มีป้ายเหลืองเนาะ
อ๋อพี่มาตะฮอตก็มาหาว่า อยู่ไหนละแมว แมวอยู่ไหน Wo ist die แมว เนี่ยตรงนี้นี่ตรงโอปีเนี่ยโอปีเนี่ย เต็ม เลยเขา
Du suchst mich hot du suchst mich wo it mail from Totenmark.
เนี่ย wir kommen hier sag du wo ja wo ist die แมว
Wo it mail? <laughs> Mail hat kein Auto.
Keine Bus
Keine Bus.
keine Bus nichts mehr
Kein LKW, kein Bus, kein Auto, kein BM, kein Benz.
Verkaufen
Irgendwann, irgendwann hot.
มาดามมีทุกอย่างเมื่อก่อน
จะมีรถ BM
มาดามแมว
มี BM พอสามีตายก็ขายหมด
ใช่ อยู่คนเดียวมันก็ไม่ดีเนาะ
ขับไม่เป็นไม่มีใบขับขี่
ขับไม่เป็น ใบขับขี่มันไม่ใช่ง่ายๆใบขับขี่แพงนะเมืองนี้น่ะ
จ้า นี่เขาซ่อมทางอยู่แล้วเหรอ
หลานสาวตะฮอตไปเรียนก็ต้อง4,000 ยูโรเนี่ย
จ้า200,000เนาะ
ใช่200,000ใบขับขี่
จ้า
ใบขับขี่4,000 ยูโร200,000
จ้า
หลานสาวตะฮอสไปเรียน
จ้า
ถ้าคน
บางคน
ยังสอบไม่ได้นะ
ใช่กำลังจะพูดถ้าสอบไม่ได้เสียอีกนะ
ใช่ใช่สอบไม่ได้เสียสอบไม่ได้เราต้องเสียอีกไปอีก
<laughs> เป็นค่าชั่วโมงนะทีนี้เขาคิดเป็นชั่วโมง
ใช่ ใช่ ของพี่ใบขับขี่อยู่ที่ประเทศไทยหมดอายุไปแล้ว
ถ้าไม่หมดเอามาต่อที่นี่ได้
ถ้าให้พี่มาเรียนใหม่ตอนนี้พี่จะไปเรียนยังไงเดี๋ยวทีนี้ตาไม่ดีแล้วนะ พี่ไปเมืองไทยพี่ก็ขับได้ที่ประเทศไทย
แต่แมวเห็นคนที่นี่เขาขับจนอายุ 80 เนาะ
โอ้ยอายุ 80 81 82
ขับรถอยู่เลย
เก่งเนาะ
เก่งเนาะ
เก่งมากเลย 90 ยังขับ 90 ขับ
แต่บางคนเขาก็บีบแกละบีบแต่ไล่ก็
ใช่ใช่ใช่ถ้า 90 ไม่ไหวนะตาไม่ดี
<laughs>
อันนั้นทางรถไฟ โอ้มาตรงนี้มันไม่สวยเลยว่ะ
นี่ใครบอกเยอรมันจนดูข้างทางสิซ่อมอีกแล้ว
ใช่
ซ่อมทางอีกแล้ว เยอรมันรวยนะซ่อมไม่รู้ปีหนึ่งกี่ครั้ง
ซ่อมเต็มไปหมดเลย
นะฮอด Deutschland hat Geld นะ Baustelle.
Ja.
Immer Baustelle นะ
Geht ja.
Ja.
เลยมาตรงนี้เลยไม่นั่นเลย มันซ่อมแต่หนทางเนาะ
จ้า
โอเคแค่นี้แหละ
เจอกันใหม่
จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย มันรถติดไงโอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มหัว